เจริญให้ร่ำร่ำรวยรวย
สาธ
สิบงวดจะพุลาดแค่ไม่เกินสามงวดค่ะ
อืม
ค่ะ
สาธุ
สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์
จ้า
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอปอ
ครับผม
โอ้ย เป็นจังไดเนาะค่ะ สูตรคำนวณ แม่คำนวณไว้แล้วบ่
สูตรคำนวณออกมาเรียบร้อย
ฝันบ่แม่
จ้า อัน
ขอให้แตกทีเถอะเนาะรอบนี้นะโดนโดนเทีย นานๆเจอกัน
สายใหม่ได้ติแม่
ใหม่
อื
เวลาเราไม่เจอกันมันก็เข้าก็พอขอภาวนาให้มันเข้าที
ม
ให้ FC รวยๆกันทุกคนเนาะ
ค่ะ สาธุ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมากกะจังตามอันนี้แม่ชอบส่วนตัว
อืม ค่ะ ถ้าบุญบารมีมีร่วมกันก็ขอให้ท่านปู่ให้เราแตก
ค่ะอันฝันฝัน
อัดเสียง
ฝันบ่ล่ะแม่
อัดเสียงหรือยัง
อันละจ้า
ฝันดีมาก ฝันดีมากเลย
โอ้ฝันว่าจังไดคือฝันดีแท้
ฝันแบบว่าไปทำบุญทำทานนี่แหละ
จ้า
ฝัน ฝันฝันเหมือนเดิม ฝันเห็นแต่เลขศูนย์
อืมจังไดจังว่าศูนย์เขาเขียนไว้บ่ค่ะ
มันฝันเห็นแต่ไก่แต่ไข่แต่ไก่แต่ไข่อยู่นี่ มันแปลว่าจังไดเธอ้ว่า
โอ ฝันเห็นไข่ไข่ไก่นี่บ่จ้า
ไข่เป็ดนี่แหล้ว
อืมไข่เป็ด
มันยังคือเป็นจังสารฝันสองคืนติดกันนะมันแปลว่าจังได้สันดอก
ป๊าดสองคืนแล้วบ่ไข่มันก็หน่วยกลมๆแล้วเนาะ
มันก็น้อยกลมบัดนี้อันฝันเห็นแต่เป็ดแต่ไก่น่ะเบิกทรัพย์
อืม
มันจะไม่มี นี่บ่แม่คำนวณออกมานี่ แม่ก็ได้ เอาจดเอา
ค่ะมัน
เราไม่ต้องคุยกันเยอะหรอกเผื่อ FC เขารอฟังเขาจะรำคาญ
มันสิบ่ได้เวลาแม่
อืมอัดอัดเสียงแล้วใช่ไหม
อันจ้า อันฝันนี่คือฝันตั้งแต่ต้นงวดพุ่นเลยบ่แม่
ฝันย้ำกันสองคืนคือสรุปออกมาแม่ก็จะปล่อยให้เลย
อืม
ว่าอยากเว้าหลายไม่อยากพูดมากเดี๋ยว FC เขาจะรำคาญแม่ไม่คุยไม่พูดสักที บางครั้งเขาไปฟังคลิปเพิ่นเพิ่นก็เว้าเหงา
ฝันฝันเกี่ยวกับเบิกทรัพย์อีก
ฝันยังไงก็เห็นแต่เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ใส่ชุดสีเขียว
โอ้ยมาเว้าเป็นตะขนลูกแท้
สีเขียวบาทนี่ชฎาบทหัวเป็นสีขาวเพชรเหลี่ยมยุบยุบยุบมันไม่ใช่เลข
โอ้ยคือฝันจังดีแท้
อยู่กับแม่กับเบิกทรัพย์บ่เฮี้ยงกันลองส่องอยู่เฮานะ
อืมห่วย
ฝันว่าไปไหวไปสิไปไหวทำเป็ดกับไก่กับยางมาน้ำกันมันแปลว่าจังได้สนอกว่าสิไข่มันเป็ดไข่ไก่บ่ไข่
บ่ได้บ่ เป็ดก็สิบ่เก่าบ่แม่
แม่ว่าอยู่ได้เบิกทรัพย์อันในความฝันแม่ไก่น่ะเป็นผัวเพิ่นเป็ดเป็นเมียเพิ่นสั่นพาเมียมาไข่ในถ้ำพะนะ
อ้าว
เออ
เป็นผัวเมียกันว่าปริศนา
เอาหมู่เราสองเราสองคนน่ะ นั่งดูได้นั่งดูแต่ว่าเบิกทรัพย์น่ะ ใส่ชุดสวยสวย
โอ้ย บาดนี้
เอานั่นแหละ
ถือว่าถือก็บ่ฝันดี คือคือ
โอ้ฝันดีเนาะ
มัน
สีคือคือ
บ่คือจังได้แม่คือมาศูนย์กับอันเจ็ดหลายแท้สันดอก
อืม มักศูนย์เจ็ดบ่จ้า
บาดนี้ไก่ไก่นี่ มันจะเป็นเก้าแม่นบ่ละเก้าศูนย์เฮาก็ตัดออก
จ้า มันออกอะดิคือสิออกอีก
อืมเก้าแปดมันจะเป็นไปได้อยู่บ่เก้าแปดศูนย์มันจะเป็นไปได้อยู่บ่
อ้าว เป็นไปได้อยู่ได้แม่
อันนี้เลขความฝันนะคะ FC ที่ฟังอยู่
จ้า เดี๋ยวความฝันเก้าแปดศูนย์
แต่เลขคำ เออเลขความฝัน อืม
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
เลขความศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่ฟันธงเลยศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ชอบแม่นบ่ค่ะ
มักแห้ง
มักแห้ง โอ้
มักแห้งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบนนะ
ยค่ะ จ้า
เพราะว่ามันปีนขึ้นทั้งภูเขา
โอ้
อืม
ถ้าภูเขานี่คันได้ปีนขึ้นนี่มันเป็นบนเนาะ
เพิ่นสิพาเพิ่นเพิ่นมันเป็นความฝันว่าเพิ่นสิย่างขึ้นไป ความฝันว่าเพิ่นสิย่างขึ้นไป
เอ้า ว่าฝันคือเบิกทราบแต่เบิกทราบกับฝันว่าได้ปีนเขาจนขึ้นไปฮอดสุดมันผุน
ปีนขึ้นเขาเพิ่นว่าสิพาอัน อันเพิ่นวาจั่งสิเพิ่นบ่เว้าภาษาภาษาคือหมู่เฮาเด้
จ้า
จะพา เพิ่นว่าอีหยังพระนาง ไปอีหยังเพิ่นว่าจะพาพระนางไปออกลูกที่บนภูเขาเนี่ยแหละเพิ่นว่าในความฝันน่ะอุ้ยเว้าแล้วขนหัวลูกืเบิกทรัพย์
อ ม จ้า
เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้กระเลขบน
จะพากันขึ้นไปตรงนู้น เดี๋ยวอ่ะมันมันจะมีไอ้สิ่งที่ไม่ดีมากินไข่ของพระนางพะนะ
อืม
เพิ่นละว่าจังซี่กับแม่ฝันวันพระพร้อมเด้
เราเป็นไข่เลยเกี่ยวกับไข่
เกี่ยวกับใคร เพิ่นคือจังจะมาย้ำให้เฮาน่ะว่า อันนี้ อันนี้เด้อลูกซั่นบางที FC ฟังอย่าสับสนนะคะ เพราะว่าความเดี๋ยวพูดภาษาไทยดีกว่า
จ้า ฝันเนาะ ฝันเนาะอืม
จากความฝันของ
ฝันหลายมือ
แม่ไม่อยากดังเฉย
จ้าฝันหลายมือคือว่าแล้วมันก็มือนี้ฝันจังหนึ่งมือหนึ่งฝันจังหนึ่งแต่ว่ามันเกี่ยวแต่กับไข่
ๆมัน มันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกฝันฝันมันคล้ายๆ ตัวเดียวเบิกทรัพย์
จ้า
แม่ก็จะปล่อยศูนย์วิ่งนั่นแหละ ศูนย์วิ่งเลยบน
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์บน
ค่ะศูนย์เจ็ดบ่แม่มัก
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดบนสามหางนะคะ FC
ชอบใช่ไหมคะ ชอบส่วนตัว
ชอบมากเลย
จ้ะ
แล้วก็เลขสามตัวเบิกทรัพย์ จดนะ
ครับ
จ้า
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
ฟันล่างห้าเจ็ด
ล่างห้าเจ็ด
ห้าหก
ห้าหก
วิ่งล่างเข้าไปเลยห้ากับหก
ห้ากับหก
แตกตุ้ม
โอ้ มักแล้ว
ไม่มีห้ากับหก ไม่ต้องมาสัมภาษณ์ แม่ไม่อยากดังอีก
โอ้ มันสิมีเลขติดมาตัวหนึ่งหากับหก
ใช่เผลอๆมันวิ่งชนกันห้าหก
บ่บุญกระราง อืม
ห้าหกห้าเจ็ดฟันล่างห้าเจ็ดให้ FC ตัวเดียวค่ะ
ล่างห้าเจ็ด
จ้า ห้าเจ็ดล่าง อันนี้คือคุณแม่ชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บนนะครับแม่
เอออันนี้ล่างเด้โอปอ
บน ล่างกับยังว่าล่าง
ล่างห้าเจ็ดแล้วบนฟันตัวไหนครับ
บนฟันเลยศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ วิ่งศูนย์แม่มักเลขติดศูนย์
วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์
มักศูนย์บน
มักศูนย์หลายหลาย
โอ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดโตมากบอกง่ายๆเลยว่าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดชอบบุญ
้ ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวทางนะคะ FC ซื้อไว้
ขันมักกับจังสื่อเนาะขันเฮาบ่มักเฮากับพานเฮาก็ตัดสินใจเบิ่งแม่เป็นแนวทางเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะแม่เนาะ
อย่าเยอะ ค่ะเป็นแนวทาง ค่ะค่ะ บัตรทาเขาพอกันให้มันแตกเลยท้อสามตัวบน
ป๊าดฝันดี ขันออกตัวนี้ถือกหลายแม่นบ่แม่
สองตัวบนสองตัวล่างฮะ
ขันออกถือกหลายแมันบ่
ถือเยอะ
นั่น
แม่คำนวณมาแล้ว ได้อย่างนี้แหละ
จ้า
สงกรารปีที่แล้วเขาออก 906 ล่าง 17 นะคะ
อืม คือปีสถิติปีที่แล้วเคยออก
สถิติปีที่แล้วออก 17 ล่าง
งวดนี้อาจจะมาเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว
เหมือนเดิมถ้ามันจะพามาก็จะมาเป็น 07 17 บน
โอ
มันจะเป็นไม่เป็นล่างก็ได้
้
แม่ก็เลยคำนวณออกมาก็เลยได้ว่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์บน แล้วก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
อืม
จบ
จ้ะ
จ้ะ ตรงกันไหมคะ ถูกใจไหม
ถูกใจอยู่ศูนย์เจ็ดนี่แหละแม่
มักหลายหลายศูนย์เจ็ดแม่จะบอกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแม่มัก
อืมเป็นสีมักเนาะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็งาม แล้วแต่ผู้มักเนาะแม่เนาะขันมักหลักศูนย์นี่ก็
แล้วแล้วแต่ FC ชอบ
FC ก็จะว่าเลขสวยอืม
มันเป็นเลขวันอังคาร
เป็นเลขสวย โอ้ เลขสิออกวันอังคาร
อังคารมันชอบจะข้างล่างนี่มัน ถ้าแม่คำนวณที่จริงมันเคยจะออก
เขียน
นี่แหละห้าเจ็ด
จ้า เอางวดนี้แม่อวยพรให้
ห้าหก
FC ด้วยนะคะ
สาธุนะคะ FC ที่เข้ามาติดตาม คุณแม่ไม่อยากดัง ขอให้รวยๆ ใส่ปีใหม่ไทย ให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคน
สาธุ
อย่ามีทุกข์อย่ามีโศกขอให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำร่ำรวยรวยๆบุญบารมีถึงกันก็ติดตามโอปอเบิกทรัพย์ไปเรื่อยๆ
สา ค่ะสาธ
สิบงวดจะพุลาดแค่ไม่เกินสามงวดค่ะ
อืม
ค่ะ
สาธุสาธุ
แม่ก็ฟันธงให้ได้แค่นี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ FC ทุกคน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอให้หาย
ขอบคุณครับแม่
ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยคิดสิ่งใด
ครับครับ
ในปีใหม่ไทยขอให้ FC สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามเบิกทรัพย์กับโอปอ
ครับผม
ค่ะขอบ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณแม่ไม่อยากดังนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ